ภารกิจวันนี้รั้งเต็มระบบกับงานหมายธรรมชาติชิงหลิวสปิว
โอ้โหครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้ก็น่าจะมีเจ็ดแปด
เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไป รับชมกันเลยครับเพื่อนๆ
มาแล้วครับเพื่อนๆโอ้ฟี่ครับ
วันนี้เหนือเมฆ fishing พาเพื่อนๆเดินทางเข้าหมายธรรมชาติกันอีกแล้วนะครับ เดินทางเข้าหมายตอนตีห้าครึ่งนะครับ มุ่งหน้าสู่บ้านป่าซางวิวัฒน์นะครับตำบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ หมายนี้ไม่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่นะครับ เดินทางแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆ ก็กลับไปซ้ำอีกรอบนึง เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะพอมีตัวให้เพื่อนๆได้รับชมเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถึงที่หมายเดี๋ยวเราเซตอุปกรณ์แล้วไปลุยกันเลยครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับวันนี้นะเหนือเมฆพาเพื่อนๆกลับมาซ้ำหมายเดิมนะครับนะหนองน้ำบ้านป่าซางวิวัฒน์นะครับนะก็วันนี้ เปิดเป็นอาทิตย์ที่สองนะแต่ว่าเป็นวันที่ห้าแล้วนะครับนะเป็นวันที่ห้าน้ำห้านะเพราะว่า อาทิตย์นี้เนี่ยจะมีวันหยุดติดต่อกันสี่วันนะครับนะวันนี้เป็นวันจันทร์นะ ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆนะแก้เกมเหมือนเมื่อวานนะครับวันแรกผมได้เต่าตัวเดียวนะก็เมื่อวานก็เก็บปลานิลนะครับกับปลานวลจันทร์นะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ สี่จุดห้า Black Lion นะครับนะจากค่าย เอ ที Fishing นะครับตกแบบรั้งนะครับนะรั้งเต็มระบบนะครับสองตะขอนะครับนะกึ่งยิงกึ่งผ่านนะ ตะขอล่างนะครับเป็นไร้เงี้ยงเบอร์สี่นะ ตะขอบนนะครับเป็นตะขอมีเงี้ยงนะครับนะเป็นตัวกินนะครับตัวนี้ เบอร์สามนะครับนะเบอร์สามกับเบอร์สี่นะครับนะชิ่งประมาณ แปดเซนกับสิบเซนนะครับนะสองตัวนี้นะ ส่วนตัวทุ่นนะครับนะ ก็ผมใช้เป็นทุ่น ตัวเล็กนะครับนะงาน รั้งไร้สารนะของเหนือเมฆ Fishing นะตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักเข้ามาได้นะผมใช้เป็นหางตันนะครับนะเพราะว่าการตกแบบรั้งเนี่ยเราจะวัดแรงหน่อยนะถ้าหางกลวงอาจจะ หักได้นะครับนะ วิธีการ ตั้งตกนะครับก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับถ้ารู้ระดับน้ำนะครับถ้าระดับน้ำอยู่ที่ เมตรห้าสิบเราบวก stop line ที่มีตัวทุ่นขึ้นไปอีก สองเท่านะครับนะสองเท่านะครับก็ถ้าน้ำลึกหนึ่งเมตรนะครับก็บวกไปก็เป็นสามเมตรนะแต่ถ้าใช้คันระยะไกลนะครับอย่างเช่น สี่จุดห้า ให้เพื่อนๆบวกขึ้นไปเยอะๆหน่อยก็ได้นะอย่างผมผมไว้ที่ปลายคันเลยนะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสามเมตรครึ่งนะครับนะไว้นะน้ำที่นี่ลึกประมาณเมตร สามสิบนะนี่ฮะผม ทิ้งทุ่นไว้ตรงบนเลย นะ ตรงนี้นะ เสียบเข้าไปเลยครับนะห่างจากปลายคันประมาณเมตรหนึ่งนะครับนะคันนี้เป็นคัน สี่จุดห้า นะก็จะอยู่ที่ประมาณสามเมตรครึ่งนะครับเพื่อนๆนะก็สายผมเลือกใช้จะเป็นสายฟูโลนะครับนะที่ มีความกระด้างหน่อยนะครับมีความกระด้างหน่อยนะมันจะไม่ค่อยยืดนะครับแล้วก็จะไม่ค่อยงอนะครับนะก็ stop line ตัวบนหนึ่งตัวที่เสียบทุ่นตัวทุ่นตัวเล็กนะแล้วก็ stop line ตัวล่างหนึ่งตัวแค่นั้นนะครับนะ ก็เป็นสายฟูโลนะครับนะที่มีความกระด้างหน่อยนะเราต้องการให้เป็นแบบนั้นนะครับนะแล้วก็สายนะครับตะขอเนี่ยจะเท่ากับตูดคันพอดีนะ สายชิ่งเนี่ยผมใช้สิบสองปอนด์นะครับนะเป็นอ่าฟูโรคาร์บอนเหมือนกันนะครับนะสายแข็งๆหน่อยนะ ตัวนี้เป็นตัวกินตัวนี้เป็นตัวผ่าน เกี่ยวตรงไหนก็ได้นะเพราะว่าหมายนี้เนี่ยปลานิลส่วนใหญ่มันเข้ามาทับสายนะจะ กินเนี่ยน้อยมากนะครับกินน้อยมากนะก็ลองแบบนี้ดูนะครับนะ สี่จุดห้าครับนะ ประมาณนี้วิธีการ ตกนะครับเราก็จะใส่เหยื่อนะครับนะใส่เหยื่อแล้วก็โยนสุดสายนะเพื่อนนะโยนสุดสายปุ๊บเนี่ยเราจะทิ้งปลายคันไว้ไกลๆหน่อยนะประมาณแบบนี้นะพอเหยื่อมันลงถึงน้ำปุ๊บเนี่ยเราจะดึงคันกลับเพื่อเป็นตัวตั้งทุ่นนะเพราะว่า ทุ่นเราเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างสูงนะดึงเข้ามาเรื่อยๆนะครับจนกว่าทุ่นจะตั้งนะก็เราจะตั้งไว้ที่ สามข้อสีสี่ข้อสีแล้วแต่เลยครับว่าอยากมองประมาณไหนนะส่วนผมจะตั้งไว้ประมาณสี่ข้อสีนะทุ่นตัวนี้ก็เป็นทุ่นเจ็ดข้อสีนะเจ็ดข้อสีผมจะดึงเข้ามานะจนทุ่นสามข้อสามถึงสี่ข้อสีนะแล้วก็ทิ้งไว้เลยอาการการกินก็ถ้าทุ่นวูบจมหรือทุ่นมีอาการตอก วัดได้เลยนะครับนะก็ตกแบบลังนะครับข้อเดียว สวนได้เลยนะครับที่เขาเรียกว่ายิกตาบยิกตาบนะครับนะนะเนี่ยตัวนี้แหละครับนะก็ได้ทั้งเกี่ยวได้ทั้งกินเมื่อวานปลากินก็หลายตัวนะครับนะกินแบบกระชากคันลงน้ำก็มีนะครับนะเมื่อวานนะ ประมาณนี้นะวิธีการ ตั้งตกง่ายๆถ้าใครยังไม่ เข้าใจนะครับก็เดี๋ยว ผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับงานลังนะก็เข้าไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะ เดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆให้นะ นี่ครับสมอาหารกันเลยเดี๋ยวเรามาลุยนะ ตอนนี้หกโมงกว่าละ ลงเบ็ดตอนหกโมงนะ ไอเจ็ดปลารวมเหนือเมฆครับหนึ่งสอง อ้าวนะฮะเห็นไหมโปรเสิร์ตครับโดนนะครับแต้มแรกครับโปรเสิร์ตโอ้โห
เอา ปลาเขียอีกแล้วครับ
ปลาเพียครับโปรเสิร์ตครับแต้มแรกครับ
เหมือนเมื่อวานนี้นะครับ
แต้มแรกแหกแหวนโอ้โหครับ เห็นไหมครับปลาเข้าแล้วครับเข้าแล้วครับเพื่อนๆ ปลาเพียนะครับโอ้โหตัวใหญ่เลยนะครับ
โอ้ ปลาเขียใหญ่เขียใหญ่
วันนี้ วันนี้สปิว ผมจะเล่นอยู่นะครับนะเดี๋ยวสายๆผมถึงจะลงนะครับเป็นสปิวสองตะขอตุ้งติ้งนะก็กึ่งยิงกึ่งผ่านเหมือนกันนะครับตะขอมัดเหมือนกันนะ แต่ใช้สปิวแค่นั้น เดี๋ยวมาดูปลาของโปรเซอร์ตัวนี้ครับน่าจะมีโลครึ่งนะ
ปลาเนื้อดีครับ
โอ้โหปลาเนื้อดีครับเนื้อแดงนะ โจ้เลยครับโปรเซอร์ครับ โอ้โหครับเพื่อนดูครับ ดูปลาครับ
เป็นบานปลาเนื้อดีอยู่แล้วครับท่าน
โอ้แต่แรกแหกหมานมาแล้ว วันนี้ก็เรานั่งกับโปสเตอร์นะครับนะ หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างหนึ่งกำมือวันนี้เสียงแหบเสียงแห้งนะเพื่อนนะ หวัดน่าจะลงคอนะผมนะ แต่ก็ไม่มีไข้นะครับนะ ลงคอเสียงอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะ ก็หัวเชื้อชิปเหนือเมฆหนึ่งกำมือครับเพื่อนๆนะ แดงเหนือเมฆครับจัดไป นิดหน่อยในไฮเกรดปลารวมมันมีอยู่แล้วนะเพื่อนนะก็ใส่นิดเดียวนะ รวมฝูงปลาหน่อยครับเจอน้ำเร่งกินครับ
ปลาเนื้อดีแล้วครับ
นิดหน่อย ดูครับ เมื่อวานก็ได้ตัวหนึ่งนะวันนี้ได้อีกตัวนึง นะถือว่าเราเอาปลาเนื้อดีออกแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นปลานิลนะ เมื่อวานแกก็ได้ตัวนะครับตัวแรกนะ <coughs> นี้เจ็บคอนิดหน่อย เจ็บคออีกแล้วครับท่าน ตัวนี้เป็นตัวอ่อยเนี่ยเราจะตีเป็นผงเลยนะครับผงแข็งๆนะเพื่อเวลาลงไปปุ๊บเนี่ยอาหารมันจะฟุ้งอยู่ตรงนั้นนะครับถ้าปลามาเข้ากินหรือมาเข้าทับสัตว์เนี่ย มันก็จะเข้าจุดที่อาหารมันฟุ้งนะครับเป็นผงแข็งๆหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวมาทำตัวกินกันครับ ตัวกินวันนี้ครับก็ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับนะ ก็หนึ่งซองหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยผสมได้ประมาณสามครั้งนะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่ามันใช้นิดเดียวนะ ผมก็จะใส่หัวเชื้อเร่งกินเข้าไปหน่อยเพื่อเพิ่มความคาวให้เหยื่อนะ ก็ตัวหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อแดงก็เป็นหัวเชื้อรวมนะตับกุ้งและหัวเชื้อต่างๆที่ปลาต้องการนะ หัวเชื้อชิปก็จะสร้าง กลิ่นที่แตกต่างนะครับมีความมันและความหอมในตัวนะ ส่วนหัวเชื้อเร่งกินก็จะเพิ่มความคาวนะ ตัวนี้ผสมน้ำอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับใช้งานได้เลยนะ ไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มนะหรือว่าใครจะมีหัวเชื้อจากค่ายต่างๆก็ เอามาผสมได้นะอย่างผมผสมกลิ่นคาวนะเชื้อเร่งกิน ตัวเหยื่อก็จะสร้างใยมาประมาณนี้นะ สามารถลูดติดตะขอได้นะหรือว่าปั้นเม็ดนวลนิ่มก็ได้นะ อันแบบนี้ครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับเพื่อนๆนะ ลุยกันเลยวันนี้ GoPro ก็ไม่เห็นการ์ดนะครับนะอาจจะได้เห็นมุมมองกล้องแค่มุมมองเดียวนะจาก มือถือนะครับนะ จากกล้องตัวหน้านะครับ เมื่อวานนี้มีปัญหากับ GoPro นิดหน่อย กำลังสั่งตัวใหม่ไปนะครับน่าจะมาวันที่สิบสามนะเพื่อนนะ <coughs> มาเรามาลุยกันเลย วิธีการเกี่ยวเหยื่อก็ง่ายๆครับเพื่อนๆนะ อ่าตะขอ มีเงี้ยงนะครับตะขอเบอร์บนเบอร์สามนะก็จะใช้เป็น ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับ มันเม็ดนวดนิ่มนะเม็ดเล็กๆประมาณนี้ตัวกินนะ ส่วนตะขอล่างก็เป็นตะขออ่อยนะ ตัวอ่อยนะ จับจีบแข็งๆไปเลย มาเรามาดูวิธีการ โยนเหยื่อกันนะครับนะ มาดูวิธีการโยนเหยื่อนะเพื่อนๆนะตัวนี้ตัวกินนะตะขอเบอร์สามมีเงี้ยงนะครับนะตัวนี้ตัวอ่อยนะ โยนเหยื่อสุดสายเลยนะเพื่อนนะ ยื่นคันเบ็ดไปแบบนี้ รอให้ ตัวเหยื่อมันลงถึงพื้นนะครับนะ พอลงถึงพื้นปุ๊บเนี่ยตัวทุ่นมันจะโผล่ขึ้นมาแน่นอนนะครับเพราะว่าเราตั้งไว้ค่อนข้างสูงนะ ถ้าทุ่นโผล่ขึ้นมาถึงขั้นนอนนะก็ดึงคันกลับ ตัวนี้ก็ตั้งตามที่ต้องการได้เลยนะ อ่า ตัวนี้ก็โผล่ขึ้นมาประมาณสามข้อสี่ หมายนี้ลืมไม่ได้ครับเพื่อนๆนะ ลืมใส่เซฟไม่ได้นะ เมื่อวานนี่ก็ กระชากคันหลายครั้งนะครับเพื่อนนะ กระชากคันลงน้ำหลายครั้งมากนะ เซฟนี่ลืมไม่ได้เลย เดี๋ยวไปลุ้นกัน งั้นสปิวเดี๋ยวสายๆค่อยลงนะเพื่อนนะ ลุ้นกันก่อนมันจะมีอาการหรือเปล่า
เริ่มลงเบ็ดกันเลยนะครับตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วนะครับเพื่อนๆนะในการตกรั้งนะครับเราก็ต้องอ่อยบ่อยๆหน่อยนะครับเพื่อให้ปลาเข้าฝูงนะครับนะก็หมายนี้เปิดมาเป็นวันที่หกที่เจ็ดแล้วนะครับก็ยังพอมีตัวอยู่นะครับนะวันนี้ก็ประกบกับโปรพิเศษครับโปรพิเศษนะครับก็จัดมาครับแต้มแรกนะครับขึ้นนำแล้วนะครับนะตัวแรกแกได้นะครับเป็นปลาซักเกอร์นะครับนะแต่ตัวนี้นะครับเป็นปลานิลนะครับนะไซส์สวยเลยนะเพื่อนๆนะโอ้โหโดนนำนะครับแต้มแรกนะครับแกเล่นเป็นงานสปิวนะครับนะสองตะขอนะครับตุ้งติ้งนะสองคันนะครับนะก็จัดมาหนึ่งแต้มครับส่วนเราก็รอลุ้นกันก่อนนะครับนะวันนี้ผมมา
ครับเด็กอ่ะ ก็ เปลี่ยนที่โล่งๆนะ ที่โล่งๆแค่อยู่ อยู่ครับใหญ่มาแล้วครับ มาแล้วครับโปรเซสแต้มแรก ใหญ่ครับไซใหญ่ครับไซใหญ่
อ่าค่อนข้างจะสายกว่าแกนะครับนะแกอ่อยไว้ก่อนก็
วันนี้เราโอ้อันดีนะนั่นนั่น
นำไปแล้วครับหนึ่งแต้มปลานิลไซส์สวยๆเลยนะครับเพื่อนๆ
มาแล้วครับ
ก็ตอนนี้นะครับมีนักกีฬามาเพิ่มนะครับเพื่อนโจ๊ะเกาหลีนะครับนะวันนี้ผมโดนประกบนะครับนะซ้ายขวานะครับโดนประกบด้วยสปิวนะครับส่วนผมก็เล่นงานชิงหลิวนะครับรั้งคนเดียวเลยนะครับนะโดนประกบซ้ายขวาแบบนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ครับเป็นเวลาเจ็ดโมงกว่านะครับโอ้โหเพื่อนๆจัดแต้มแรกมาแล้วนะครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับแต้มแรกแหกหมานโอ้โหปล่อยเซฟแต่เช้าเลยนะครับหลังจากอ่อยมาเกือบเกือบชั่วโมงนะครับนะแต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับ ลุ้นกัน
โอ้ใช่วะไปนะ
นี่วะ แล้ว โอ้ป่านี่โอ้ป่ายึดมันกันฮะ จันบ่ขึ้น
สวิงไงนะฮะ
รู้เพื่อน
สวิงไงฮะสวิงน้อยแล้วไปครับ โอ้ย นอจอ นอจอนักโทษชาย
เดี๋ยวกันเลยเดี๋ยวกันเลยเดี๋ยวกัน
ไม่ไรยังไม่เข้า
กันเดียวพอหวานบ่
เออเอาไก่
เอาละจุ เอาละ ตัวแรก
นอจอนักโทษชาย
แต่ว่านี่โอ้ย
เลย
ไปยังไง
เลยแว่น
โด โดใจน้ำตักมาแล้ว
ไหนนะพี่
ปุ่นปุ่นปุ่นละปุ่นละ
ตรงนี้ฮะตรงนี้
ปุ่นละปุ่นละ
ยังยังไม่
เออของตัวนะยัง ไอ้ยี่โซ่เด้อ
การบอกเลยมาใกล้ๆก่อน
เดินนะ
เราใส่ด้าน
เต็มปากก็ให้กินคอกินกินคอเต็มปากกัน
เดี๋ยวปากอะ
โอ้สองของ
โอเค ขอบคุณมากครับ
นี่ บัดต้องกลัวคำ
ขอบคุณมากครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับน้องนวลครับ
นอจอ
นี่ไงน่าจะเอ๊ะ
นอจอนะจ๊ะ มาแล้วครับโอ้โหเพื่อนๆครับกินเต็มปากนะ
จอ ไปอย่างคือปลา กล้วยฝรั่ง
เดี๋ยวให้ดูนะครับนะ นี่ฮะกินเต็มปากครับเพื่อนๆเต็มปากครับ นะฮะกึ่งยิงกึ่งผ่านนะเพื่อนนะได้ทั้งสองอย่างนะเกี่ยวหนึ่งตะขอนะครับนะ เยี่ยมมากครับน้องนวลแต้มแรกครับไซโลครับเยี่ยม
แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับเพื่อนๆนะเป็นปลานวลจันทร์นะครับไซส์ประมาณโลกว่านะครับโลนิดๆนะครับ
ครับ
โอ้โหได้ลาบแล้วครับเพื่อนๆวันนี้ไม่ป่ามแล้วนะครับนะงานชิงหลิวโดนประกบซ้ายขวาโดยสปิวแต่เราก็มีตัวแล้วนะครับ
ยกอ้วน
รอดไปแล้วครับเพื่อนๆ
ตักวางได้หรอ
ไก่นี่มันโดน
ไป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 
ไปแล้วไปแล้วไป
เสียงสวรรค์นะครับของงานหน้าดินมาแล้วครับโอ้โหโปรเสิร์ตนะครับรีบวิ่งเลยนะครับนะเจออะไรไม่รู้นะครับลากคันเบ็ดนะครับโอ้โหเป็นปลาใหญ่ด้วยนะเพื่อนๆนะดูจากสายวิ่งครับโอ้โห
แป้นมันอะให้ปลาบึกวันเนอะ ปลา นี่ไป
ตัวนี้ลุ้นกันครับว่าจะเป็นปลาอะไรครับเพื่อนๆ
ใจมุนใจมุน มุน ไอ้ ข้ามมา ขึ้นเพชรมาขึ้นเพชร
ไปพูดเลยเว้ยไปพูดเลย
ลอยแล้วปลานินกันนะ ปลานินไอ้
โอ้โห เพื่อนๆโดดกลางน้ำเลยนะครับดูทรงแล้วน่าจะเป็นปลายี่สกนะครับกระโดดแบบนี้นะครับปลายี่สกบ่อนี้นะครับไซส์ใหญ่นะครับสามโลขึ้นทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆนะ
ผมเลยครับ
ตัวนี้มีไซส์แน่นอนนะครับเดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยี่สกไซส์ไหนนะครับเพื่อนๆ
เสือ
หอยเนี่ย
มากลำอยู่ห้านลำอยู่ห้าน ลำอยู่ห้าน เอาละครับโอ้เสือโดนอีกแล้วครับเพื่อน โดนอีกแล้วครับเป็นมือตักอีกแล้ว ฮะ ขนมปังลูกโดดลุง ขนมปังลูกโดดสองตัวแล้วเนี่ย ขนมปังลูกโดดอะไส้เดือนมันบอกกิน มาเอาดอกฟาร์มเฮาอ่ะแต่จริงอ่ะ มาบ้าเนี่ยโอ้ที่ซกตัวมันเล่นเนี่ยที่ซกไส้ซีมันอ่ะ ที่ซกอ่ะไส้ซีเนี่ย ขนมปังไง
เอานี่สวิงตัวไป
เนี่ย ได้ เหี้ยกะ ได้นี่เพิ่นตักจ้างมาแล้ว
เออ
ไว้ห้าอย่างนั้นอ่ะเออเออหาว่าเดี๋ยวได้อ่ะ
ก็บอกให้ไปทางปุ่นมาอย่างพี่
ปล่อยมันออกปล่อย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 มันปล่อยมันล่างไว้ ต้องหมุนล่างไว้ล่างไว้ ล่างไว้อย่างเดียวล่างไว้อย่างเดียวล่างไว้
บอกว่าไปไรปุ่นมันลากไปไรปุ่นอ่ะ
ห้าใช่กะ เรียนแล้วกัน
รู้ละรู้ละรู้ละ โอ้มีให้
เล่ยังไงก็บ้า
บ่แป้สวิงไงไหมสวิงไงไหม
เนี่ย
ได้ได้ได้อยู่
นี่ไงไปไหนไปไหน
ใหญ่เจ็บอ่ะตัวเนี้ยห้าหกโลนะ
ซิลิโคน
ห้าหกโลนะ ย้อนไทย มาแล้วครับเพื่อนๆโชฟี่ครับโอ้โห
ขอเดียวนะขอเดียว
แดงนัว
นี่ครับขอเดียวครับลูกโดดนะ
แดงนัวครับแดงนัว แดงนัวครับแดงนัว
โอ้แดงนัวชัวป้าบครับของน้าเวฟครับ
คนนั้นไม่ไป
อืมนี่ครับ โอ้เอากำไทย
ผมมาตัวเดียวนะติด
นะ
ทุ่นขยับสับได้เลยนะครับโอ้โหแต่ตัวนี้ไม่โดนนะครับเพื่อนๆนะแหมการตกรั้งนะครับทุ่นมีอาการขยับสับได้เลยนะได้ทั้งกินเต็มปากนะครับแล้วก็ได้ทั้งเกี่ยวนะครับนะเพราะว่าเราตกแบบสองระบบนะครับนะ
เรียบร้อย
โอ้โห ด้านขวาเอาอีกแล้วนะเพื่อนๆนะวันนี้โดนประกบนะครับนะมาเป็นมือตักให้แท้ๆวันนี้นะครับนะโดนทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเมื่อกี้ก็ไปตักอ่าหน้าดินนะตอนนี้มาตักงานสปิวอีกแล้วนะครับโอ้โห
มันเด็ดหลุด
มือตักชมรมแท้ๆวันนี้นะครับ
ครับ
ทีมมาอยู่ไหนนี่
อี้ที่ยังอย่าไปมังพานอยู่
แต่อาชีพเก่าเนี่ยเนาะ
เออ
อาชีพหายก็
ทีมเหลืองไปไหนวะ
ก็หาใจรุ่นนี้เนาะเนี่ยแม่กันเนี่ย กันเนี่ย
เอาอีกแล้วเพื่อนๆโดนซ้อมนะครับเพื่อนๆนะตอนนี้นะครับผมเลยลงคันสปิวเพิ่มอีกคันหนึ่งนะครับงานชิงหลิวนะครับโดนทั้งซ้ายทั้งขวานะครับประกบนะก็ต้องหาวิธีแก้เกมนะครับผมก็ตกเป็นสปิวสองตะขอนะครับตุ้งติ้งกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับนะลงสองคันนะครับเพราะว่างานชิงหลิวหลังจากที่ผมได้นวลจันทร์ก็เงียบนะนะตอนนี้ก็ลงสปิวเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับลุยกันต่อนะครับเพื่อนๆงานสปิวนะครับลงแป๊บเดียวนะครับมีอาการยืดสุดสายแบบนี้นะครับวัดเต็มข้อเลยนะครับโอ้โห
แต่แม่น้อย ปืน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 
คันที่ผมใช้นะครับก็เป็นคันหกฟุตหกนะครับ
เปลี่ยนมาใส่ใส่งามแล้ว
ของค่ายอาบูกาเซียนะครับนะก็รอกเบอร์ห้าร้อยนะครับนะ
เต็มปากครับเพื่อนๆนี่เปลี่ยน
ตัวนี้เป็นปลานิลนะครับไซส์สวยเลยนะครับนะ
ขอเดียวกันเนี่ยเต็มปากครับ
ด้านข้างเราก็ต้องเป็นผู้ตักให้เราบ้างนะครับนะเปลี่ยนกันสลับกันนะครับนะโอ้โห
โอเค โอเคเต็มปาก เต็มปาก
ปลานิลตัวนี้ไซส์สวยเลยนะครับนะ
มาดูครับปนินครับเพื่อนๆนะสปิวครับเต็มปากครับ
ยะ รอดมาอีกหนึ่งครับเพื่อนๆ
เต้นะ
มันต้องอยู่แต่ตามนี่มันมันไปไปไหนเนาะ
มานะครับ
หลังจากที่ผมได้ปลาแต้มสองนะครับสถานการณ์ก็เงียบนะครับนะเงียบทั้งบ่อเลยนะครับนะก็ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วนะครับวันนี้นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับช่วงบ่ายนี้น่าจะโดนฝนแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะมีลมมีอะไรพัดเข้ามาด้วยนะครับก็ลุ้นกันต่อไปนะครับว่าวันนี้จะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยมันต้องอย่างนี้สินะเอกเอ้ยต้องอย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้สินะเอก
มาเลยเพื่อนมาเลยมา เบอร์เบอร์เบอร์โอ้นินเบอร์จ้า
แบบนี้แบบนี้
เต็มปากเต็มปากเต็มปาก
เต็มปากครับเพื่อนๆเต็มปากครับ
เต็มปากเต็มปากโอ้
เต็มปากครับเพื่อนๆนี่ก็
ตอนนี้ละน้อยไหนได้แต่ว่า มาแล้วมาแล้ว
เต็มปากครับเพื่อนๆสปิวสองขอตุ้มตะลิ่งครับ
ภาคบ่ายนะครับจัดปลานิลมาอีกหนึ่งแต้มนะครับนะหลังจากเงียบไปนานนะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับก็ตัวนี้ก็ปลานิลไซส์สวยเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆหมายนี้นะครับปลานิลนะครับไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนะก็ไซส์อยู่ที่ประมาณ
ต้องมาล้างมือใหม่เอง ใจแล้ว
หกเจ็ดขีดนะครับถึงโลโลกว่าก็
โจชอบยังไง
ไปไหนวะโจ้
มีนะครับเพื่อนๆนะ หมายนี้ตกสนุกมากๆนะครับสำหรับปลานิลนะเพื่อนๆนะ
แฝงบ้านมาแล้วเลยนะดิโนเบน
โอ้โหครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้ก็น่าจะมีเจ็ดแปดขีดนะครับนะน้าเอกครับเจ็ดแปดขีดนะน้าเอกครับ
อืมมาแล้วครับทั้งฝนทั้งลมครับโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อยดีครับตอนนี้ครับโอ้ยฝนตกมาจะชั่วโมงแล้ว
เป็นไปตามที่คาดไว้จริงๆนะครับเพื่อนๆนะฝนตกจริงๆครับภาคบ่ายนะไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะครับปลาก็เงียบไปแล้วนะครับ
ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับก็คงจะต้องถอนสมอนะครับวันนี้นะครับปลากินเฉพาะช่วงเช้านะภาคบ่ายมาก็เงียบนะแล้วก็มีฝนตกนะครับตอนประมาณ บ่ายสามโมงนะจนถึงเย็นนะก็ตอนนี้ก็เงียบแล้วนะครับผมก็เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยนะวันนี้ผมได้ปลาทั้งหมดอ่าสามแต้มนะครับนะเป็นปลานวลจันทร์นะครับกินอ่าชิงหลิวนะครับนะตกรังนะครับรังเต็มระบบนะครับสองตะขอกึ่งยิงกึ่งผ่านแต่ปลาตัวนั้นกินเต็มปากนะแล้วก็อีกสองตัวเป็นปลานิลนะครับก็ กินสปิวนะครับนะกินสปิวสองขอตุ้งปิ้งนะดูผลงานครับวันนี้ พอได้มันนะครับหมายธรรมชาตินะไม่ต้องคิดอะไรมากนะแต่วันนี้ปลานิลไซส์ใหญ่นะเพื่อนๆนะ ไซส์โบโบ้เลยนะ โอ้โหดูครับนวลจันทร์นะครับโอ้โหปลานิลนี่น่าจะไซส์ใหญ่นะแต่มีปลากดนะหนึ่งตัวนะครับนะขอเข้ามานะครับผมเป็นคนชอบกินปลากดนะ เขา ไม่กินนะพี่เขาไม่กินเราก็เลยได้มานะวันนี้ก็สี่แต้มนะครับพอรอดตัวนะครับกับหมายธรรมชาตินะครับนะวันนี้สินค้าของทางช่องทำงานได้ดีนะไม่ว่าจะเป็นตัวเหยื่อแล้วก็ตัวทุ่นนะครับวันนี้ใช้ทุ่นไร้สารตัวเล็กนะเพื่อนนะเป็นตัวนี้ครับเพื่อนๆนี่ตัวเล็กตัวนี้นะครับนะก็ถ้าสนใจสินค้าก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับทางข้อความนะครับนะก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันแมตช์หน้าว่าผมจะพาเพื่อนๆไปตกปลาที่ไหนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ